นั่นไงกู จะขึ้นคลิปซะหน่อยออเดอร์ซ้อนเลย โอเคครับตอนนี้มาถึงร้าน 7:14 น.นะครับได้ งานแรกนะครับร้านโจ๊กใส่ใจนะครับหรือว่าร้านเฮียตีนะครับหรือว่าร้านขาหมูยูนานนะครับห้าแยกปากเกร็ดหลัง ตรงซอยภูมิเวศนะครับ
แม่รับได้ไหมจ๊ะ
ครับผม
นพดล
ครับผม
รู้จักไรเดอร์ชื่อ
ไม่รู้จักทำไมอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้จักเลย เขาไม่มารับของเหรอ
เปล่ามารับของแล้ว แต่ลูกค้าบอกว่ายังไม่ได้ของเลยจดส่งงานไปแล้ว
เอ้า โอ้ยออเดอร์พ่วงแน่เลย
สลับไปแล้วมั้งเนาะ
เราก็ตอนนั้นปุ๊บเราก็ไม่มีเบอร์แล้วไง
อ๋อเออว่ะ
เราก็มีเบอร์เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ต้องแจ้ง call center อย่างเดียว
โดนอย่างเดียว เรียบร้อย
ลูกค้าก็รอลูกค้าประจำด้วยไง
นานแล้วเหรอครับ
ไปนานแล้ว
ลูกค้าก็ดูในระบบว่าส่งสำเร็จแล้วลูกค้าก็ร้อนใจดิว่าไม่ได้ของอ่ะจริงป่ะ
อ๋อมันกดอ๋อกดส่งไปแล้วสำเร็จไปแล้วเอ้ยไม่ได้อย่างนั้นน่ะ
กดจบแล้วไง
เอาแล้ว โดนแน่นอนโดนอย่างเดียว ผมนึกว่ายังไม่กดจบงาน
จบงานไปแล้วในระบบก็ขึ้นจบงานของผมอ่ะ
เรียบร้อย <laughs>
มันเอาของไปไว้ไหนล่ะ
นั่นน่ะดิครับ เอาแล้วจะไปกดจบงานเขาก่อนล่ะ ไปไม่ถูกเลยแผนที่โอเคเรามารับออเดอร์ที่2กันกับร้านโจ๊กสองแคว
ไลน์แมน
ครับผม
รหัสอยู่บนโต๊ะค่ะ
9444
เหมือนจะใช่
ใช่หรือเปล่า ผมดูก่อน
สองถุงเลยเด้อ
โอเคครับผม 7:43 น.นะเพิ่งอยู่กับงานที่3เองนะของวันอาทิตย์นี้นะครับ วันอาทิตย์ที่9 เมษายนวันอาทิตย์งานเยอะนะ เฮ้ยมาถึงก็ได้เลยว่ะเป็นยังไงล่ะ นี่ เพราะมันไม่มีออเดอร์ของคนอื่นแล้วไงมีของเราคนเดียว โอเคออเดอร์นี้ ได้งานตอน 10:28 นะครับเป็นงานเอ้าเครื่องค้างเอ้าชิบหายละ เอ้ย ระบบ อะไรก่อนครับเนี่ย ออเดอร์นี้นะครับผมได้ประมาณตอน 10:28 นะครับเป็น Big C Extra แจ้งวัฒนะปากเกร็ด 2นะครับ ดูยอดก่อนดีกว่าว่าเยอะแค่ไหน ยอดมันทั้งหมดเก็บกับลูกค้า954 บาทนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ราคาของ954 บาทผมเห็นบางคนก็เอาพัดลมบางคนเอาที่นอนนะครับ ดีนะครับมันไม่มีตู้เย็นกับแอร์ ได้แค่พัดลมกับที่นอนนะครับของผมนะครับเป็นรายการยิบย่อยมัน ก็เยอะเหมือนกันนะ แลคตาซอยนมถั่วเหลือง แอนมัมฟูไดมอนด์แอนฟา มาจิคลีน ไม่รู้ว่าร้านเขาจะเตรียมของเสร็จหรือยังนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ไลแมนจ้า 7048โอเคครับได้ของของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่เยอะนะครับแต่ทำไมราคามันเยอะจังวะนี่แพงนมกล่องนี้เพราะว่า เด็กทารกเขา ต้องใช้นมนะครับผมเคยเลี้ยงลูกก็ประมาณนี้นะครับของเล็กๆนี่แพงแพงแพงอยู่นะ กว่าจะเลี้ยงกันโตนะโอ้โหหมดไปเยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> จากใจคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงลูกกันเองนะครับนี่โอ้โห โอเคไปส่งให้ลูกค้ากันที่ปลายทางแล้วก็ตามนั้นนะครับลูกค้ายืนยันและ confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคตอนนี้ จะบ่าย 3 โมงนะผมเพิ่งมาถึงร้านนะครับร้านแม่สีเรือนนะครับออเดอร์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะราคาเยอะนะครับ1,000 กว่าบาทเลยนะ ที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านะไม่รู้ว่าของผมหรือเปล่านะแม่งอย่างเยอะเลยนะเดี๋ยวถามก่อน7106ครับผม โอเคครับตอนนี้นะครับ เวลา สองทุ่มสิบหก นาทีแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับก็ ตอนนี้ สองทุ่มนะตั้งแต่ 7 โมงนะ ออเดอร์มันเด้งมาตอน สองทุ่มสิบสอง กับ สองทุ่มสิบสี่ นะครับ เป็นออเดอร์แบด2ตัวนะ เดี๋ยวเรามารออาหารของลูกค้ากันแป๊บนึงครับร้านชิคกี้ไก่แซ่บนะครับ LINE MAN 2ออเดอร์เลยครับ สักครู่ครับพี่ โอเคครับตอนนี้นะครับก็ มาถึงเวลา สองทุ่มสี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ งานนี้นะครับกะว่าน่าจะเป็นตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ไม่ไหวนะครับเริ่มจะล้าเริ่มจะเหนื่อยนะครับก็ตั้งแต่ 6 โมงเช้า 7 โมงเช้าประมาณนี้นะครับ จบงานนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันนะครับว่าวันนี้ได้ไปเท่าไหร่นะครับก็ เอาตามที่ เราไหวนะครับก็ตามนั้นนะครับไม่ต้องขืนไม่ต้องฝืนกันเยอะนะครับ เอาเท่าที่เราไหวนะครับไม่ต้องไปตามคนอื่นเขานะใครเขาได้มากได้น้อยก็ แล้วแต่ วิธีการวิ่งงานของแต่ละคนนะครับ วันอาทิตย์ที่9เมษายนนะครับ2566นะครับ กับยอดนะครับก่อนสงกรานต์นะครับก่อนสงกรานต์ที่เราไม่ได้เล่นสงกรานต์กันมา หลายปีแล้วนะครับก็ ไม่รู้ว่านะครับสงกรานต์เนี่ยผมจะได้งานเรื่อยๆแบบวันนี้หรือเปล่านะ โอเคครับตอนนี้นะครับก็ สามทุ่มสิบสอง นาทีนะครับ ตอนนี้จบงานสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะเมื่อกี้ผมไปส่งมาใกล้ๆนะครับก็เลยยังไม่ได้จบงานก็เลยมาจบงานกันที่ฐานของตัวเองนะครับ ส่งของให้ลูกค้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม หนีมาจากหน้าบ้านลูกค้านะครับก็เลยมาปิดคลิปตรงนี้นะครับ ก็บอกก่อนนะครับว่าเอาเท่าที่ไหวนะครับก็ได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับผมก็ได้แค่ไหนแค่นั้นเหมือนกันนะโอเคครับวันนี้ก็ ยอดก็เป็นไปตามเป้านะครับปกติ จะแผนไว้ประมาณนี้ทุกๆวันครับแต่มันไม่ได้จริงๆนะครับมาดูสรุปการทำงานดีกว่านะครับ วันนี้นะครับก็วิ่งไปทั้งหมด เท่าไหร่วะเนี่ย35งาน ไม่ได้นับงาน งานหมากนะครับงานสีส้มส่วนงานฟ้าผมไม่ได้วิ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้รับงานด้วยนะ อัตราการรับงาน วันนี้นะครับ วันนี้ผมปัดไปตัวหนึ่งนะแต่ว่าวิ่งวิ่งไปวิ่งมาเฮ้ยกลายเป็น 100% เหมือนเดิมแล้วว่ะเอางงดี รายสัปดาห์นะครับเหลือ 96% นะครับส่วนรายเดือนเหลือ 94% นะ งานตัวแรกตัวนี้นะครับเริ่มต้นกันที่กันตอนไม่ใช่เริ่มต้นกันที่เริ่มต้นกันตอน9โมง7โมง9นาทีนะครับจะรีบไปไหนเนี่ย เริ่มต้นกันตอน7โมง9นาทีนะครับก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับบ่าย2ก็ไปกินข้าวสักพักหนึ่งจนตอนนี้ครับงานสุดท้ายก็ สองทุ่ม47หรือว่าประมาณเกือบ3ทุ่มแล้วนะ สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องพอกันเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ายอด 1,500 บาทนี้ผมว่ามันไม่ได้เยอะเลยนะครับสำหรับ การวิ่งงานเทียบกับคนอื่นๆนะครับแต่ว่าเราก็เอา เท่าที่เราไหวนะครับ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับเอาตามที่ แรงของเราพอจะมีเหลือนะครับ วันนี้ก็ถือว่าฟุกนะครับเพราะว่า ได้ออเดอร์ตัวใหญ่ประมาณ70 80 60 70 80ก็ได้ออเดอร์100 บาทไป1ตัวนะครับก็วิ่งวนลูปคุมโซนอยู่แถวนี้นะครับก็ ไม่ให้เกินออกเขตจังหวัดนนท์นะครับพอที่จะ ได้ยอดอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้พอมีงานอยู่เนาะโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้ทำยอดวิ่งงานในแต่ละวันก็ คอมเมนต์มาได้นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้นะครับถ้ามีเวลาตัดนะครับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ